สวัสดีค่ะ คุณครูน้องๆ เพื่อนๆคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันในเรื่องของหลักการใช้ภาษานะคะ ซึ่งเป็นสาระที่สี่ของหลักสูตรพื้นฐานในระดับม สาม สาระจริงๆแล้วในหลักสูตรเนี่ยม หนึ่งถึงม หกเนี่ยห้าสาระเหมือนกันในวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วมาตรฐานก็เหมือนกันหมด เพียงแต่คุณครูนั้นจะต้องมา อธิบายมาแตกแยกย่อย หรือว่ามาทำความเข้าใจเพื่อจัดการจัดสรรปันส่วนว่าระดับม หนึ่ง ม สอง ม สาม ควรจะแค่ไหนม สี่ ม ห้า ม หก ควรจะแค่ไหนนะคะ ในการที่เราจะวิเคราะห์หลักสูตร โดยเฉพาะยิ่งม สี่ ม ห้า ม หก นะ เดี๋ยวก็จะรู้เลยว่าเขาพูดภาพรวมไว้เหมือนเป็นช่วงชั้น แต่พอของม หนึ่ง ม สอง ม สาม ของหลักสูตรเขาจะวิเคราะห์หรือว่าเขาจะบอกเราไว้ให้เนี่ยชัดเจนหน่อย ในในม สาม ในสาระที่สี่ว่าด้วยเรื่องของหลักการใช้ภาษาเนี่ยมีตั้งหลายเรื่อง มีตั้งหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาในเรื่องหนึ่งนะคะ จัดการเรียนการสอนเรื่องหนึ่ง วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของระดับของภาษานะคะ เราจะมาพูดกันเรื่องถึงเรื่องของระดับของภาษา จะเห็นได้ว่าถ้าพูดถึงเรื่องระดับของภาษาดูดูตาม สไลด์จะพบว่ามีมีมีคำพูดอะไรที่เราเราอ่านหรือเราเห็นปั๊บเดี๋ยวเราจะรู้ทันทีเลยนะคะ ว่าเออบางทีก็พูดเพราะๆบางทีก็พูดรู้สึกว่า สูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงบางทีก็พูดว่าโอ้ยกันเองจังเลยนะคะกันเองจังเลยใช่ใช่ใช่เออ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 ใช่เปล่าใช่เปล่าเออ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 โอเคโอเคเออไหนอย่างนี้เป็นต้นบางทีก็เออไปกินอีกคนนึงบอกรับประทานเห็นไหมระดับมันจะมีแตกต่างกันคำรู้สึกว่ามันจะมีมีมีระดับนะฮะมีระดับมีศักของคำนี้มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็เลยมองว่าเออเอามาจัดการเรียนการสอนลองลองมาพูดคุยกันดูซิในเรื่องของระดับของภาษาเนี่ยเพราะเด็กม สาม เด็กม สาม นี่ก็เริ่มจึงจะรู้และที่จะเลือกใช้คำอะไรต่างๆนะคะทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงในเรื่องของเอ่อตัวที่เราจะสอนในเรื่องของระดับของภาษาเนี่ยจะมองเห็นว่าเออนักเรียนเขาทราบไหมคุณครูทราบไหมว่าเราเรียนรู้เรื่องระดับภาษาไปแล้วเป็นอย่างไรนะเราจะเรียนรู้เรื่องระดับภาษาคำว่าระดับระดับมันก็คงจะมีขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ไหมฮะนั่นคือระดับเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ไปเพื่ออะไรนะคะตรงนี้ครูก็ทำความเข้าใจว่าเราเรียนรู้ไปเพื่อที่จะให้รู้เข้าใจของวัฒนธรรมของเราในเรื่องของการสื่อสารการใช้ภาษาเราเรียนรู้ไปเพื่อที่จะสามารถที่จะใช้ภาษาเนี่ยสร้างสัมพันธภาพหรือสัมพันธไมตรีเป็นสังคมการติดต่อสื่อสารกันอย่าง ราบรื่นนะคะหรือไม่ก็คือเสริมเสน่ห์เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองเสริมบุคลิกให้กับตัวเองในการวางตัวก็ดีในการเข้าสังคมก็ดีในการปรับตัวก็ดีในการใช้ภาษาของเพราะว่าของเราเนี่ยมีทุกเพศทุกวัยมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายมีตั้งแต่วัยเพื่อนเดียวรุ่นเดียวกันพวกเดียวกันแล้วก็ต่างระดับหรือแม้แต่สถาบันอะไรต่างๆนะคะคำว่าสถาบันก็คืออาจจะอยู่ในสถาบันของความเป็นพ่อเป็นแม่นะฮะเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้านายเป็นพระสงฆ์ผู้ที่เคารพนับถือสูงขึ้นอะไรต่างๆนะคะนอกจากนั้นแล้วถ้าเราเรียนรู้แล้วเรื่องของวัฒนธรรมการใช้ภาษาเรื่องของระดับต่างๆเนี่ยภาษาไทยเป็นภาษาที่ประณีตละมุนละไม ซับซ้อนแล้วก็เรียกว่ารายละเอียดมันดูแล้วเป็นภาษาที่มีความประณีตมากนะคะเป็นภาษาที่ลุ่มลึกในเรื่องของการใช้จะเอาไปใช้กับใครใช้ที่ไหนใช้เมื่อไหร่จะมีคำอะไรเยอะแยะซึ่งต่างจากภาษาต่างประเทศนะภาษาต่างประเทศ I กับ you เนี่ยก็แปลได้ถึงเขาก็ I กับ you เราฟังดูแล้วก็ I กับ you แต่ในความหมายของเขาก็อาจจะอยู่ในความหมายหลายอย่างแต่เขาไม่ได้มีเป็นคำๆเหมือนเราแต่เราเนี่ยมีเยอะมากเขาจัดว่าเป็นภาษาที่ร่ำรวยเขาเรียกว่ารุ่มรวยเขาไม่เรียกว่าร่ำรวยด้วยซ้ำคือมันเยอะมากมีถ้อยคำที่จะมาใช้คำว่าพ่อคำเดียวก็ใช้เยอะแยะมากมายว่าเหมือนกันเลยเป็นพ่อเหมือนกันเป็นแม่เหมือนกันเป็นพี่เหมือนกันเป็นเพื่อนเหมือนกันเป็นดอกไม้เหมือนกันนะคะเป็นสัตว์เหมือนกันแต่มีคำที่ใช้เยอะแยะแต่ละระดับที่จะเอาไปใช้แต่ละสถานที่แต่ละโอกาสเห็นไหมคะนี่เขาเรียกว่าเป็นความร่ำรวยและมันเป็นมรดกทางภาษาเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้แล้วเท่ากับเราเราเรียนรู้แล้วเราใช้ถูกเท่ากับเราเป็นผู้รักษามรดกหรือสมบัติของชาติด้วยเห็นไหมคะตรงนี้ สุดท้ายก็คือบางทีเนี่ยในเรื่องการใช้ภาษาในเรื่องของเอ่อระดับของภาษาถ้าเราใช้เป็นเนี่ยมันสร้างอาชีพเราได้ด้วยนะคะว่าเราจะเอาไปประกอบอาชีพซึ่งเราจะเอาไปใช้ทำให้ถูกต้องในระดับต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์คุณครูก็รู้ว่าเป็นประโยชน์คุณครูก็ต้องจัดกิจกรรมอย่างเนี้ย ทำให้เด็กเขารู้เหมือนกับที่คุณครูรู้อย่างนี้แหละเข้าใจอย่างนี้แหละนั่นก็คือการสร้างแรงจูงใจนะคะการสร้างแรงจูงใจเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเมื่อเรารู้แล้วเด็กก็ทราบแล้วต่อไปเราก็ไปดูซิว่าในหลักสูตรของเราเนี่ยมันมีเนื้อหาสาระในเรื่องของระดับของภาษาเนี่ยเอ่อนอกจากระดับภาษาถ้าเป็นเรื่องของหลักหลักการใช้ภาษาจริงๆเนี่ยมีหลายเรื่องมีหลายเรื่องเห็นไหมทวนไปนิดนึงมีเรื่องของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศมีเรื่องของประโยคซับซ้อนมีเรื่องของระดับภาษาคำทับศัพท์คำศัพท์บัญญัติโคลงสี่สุภาพซึ่งเป็นคำประพันธ์ประเภทหนึ่งซึ่งเอามาจัดการเรียนการสอนในม สาม ที่แนวของหลักสูตรเขาให้เราดึงเอามาเรื่องเดียวเห็นไหมฮะเรื่องระดับภาษานี่ครูย้อนให้พวกเราดูนะคะว่าในเรื่องของสาระเนี่ยมันจะมีประกอบไปด้วยเนื้อหาสาระหลายเรื่องแต่เราดึงเอามาเรื่องของของเรื่องระดับของภาษา จุดมุ่งหมายสำคัญของหลักสูตรคืออะไรคะจุดมุ่งหมายภาพรวมในหลักการใช้ภาษานี้ก็บอกว่าเข้าใจธรรมชาติเข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทยเมื่อเข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทยแล้วภาษาของเรานั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องรู้และเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของภาษาแล้วก็พลังภาษาเรามีพลังคำมันมีพลังใช้คำคำนี้ทำให้คนร้องไห้ก็ได้ใช้คำคำนี้ทำให้คนหัวเราะก็ได้ใช้คำคำนี้ทำให้คนขยันขยันก็ได้ใช้คำคำนี้ทำให้คนไม่อยากทำอะไรเลยขี้เกียจท้อถอยก็ได้มันมีพลังของเขาคำของภาษาไทยเนี่ยมันมีพลังในตัวนะคะเพราะนั้นก็มาเรียนรู้แล้วก็ภูมิปัญญาทางภาษาที่บรรพบุรุษที่ปู่ย่าตายายของเรานักวิชาการของเรารวบรวมเอาไว้เนี่ยเขาเขาเอาภาษาเนี่ยไปสร้างเกิดจากภูมิปัญญาที่เขาคิดเอาไปสร้างเกิดสำนวนโวหารสุภาษิตอะไรต่อมีอะไรที่ทำให้เกิดเอ่อเอาไปใช้ได้ได้เหมาะได้เจาะแล้วก็เห็นคุณแล้วก็มีคุณค่ามากนะคะนี่เรียกว่าเกิดจากภูมิปัญญาทางภาษาของเราแล้วก็รักษาภาษาไทยไว้เป็นสมบัติบอกแล้วว่าภาษาเป็นวัฒนธรรมเป็นสมบัติอย่างหนึ่งก็นี่คือจุดมุ่งหมายของเอ่อมาตรฐานนะเรียกว่าจุดมุ่งหมายก็ได้เรียกว่ามาตรฐานก็ได้ที่เขาต้องการให้คุณครูจัดการเรียนรู้แล้วให้นักเรียนเขาเข้าใจนะให้เขาเข้าใจนะว่าธรรมชาติภาษาเป็นอย่างนี้นะแต่เราดึงเอามาแค่เรื่องเดียวคือเรื่องของระดับภาษาถูกไหมคะพอเราดึงเอามาเรื่องเดียวเราก็ไม่ได้เอามาทั้งหมดเพราะว่าอย่าลืมว่าอันนี้มันใช้ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกถูกไหมคะเราดึงเอามาพอเราดึงเอามานี้เราจะเอามาเฉพาะระดับภาษาเราต้องการอะไรคะถ้าจบเรื่องนี้แล้วระดับภาษาสอนสัก ห้าชั่วโมงสมมติว่าสอนสักห้าชั่วโมงคุณครูกำหนดเวลาละมองสาระแล้วว่าระดับภาษานี่มีสาระที่จะว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างเนี่ยมองแล้วจะให้ห้าชั่วโมง สมมุตินะคะ ปรากฏว่าสอนจบห้าชั่วโมงแล้วคุณครูต้องวาง ผลลัพธ์ไว้วางเป้าหมายไว้ว่าเด็กจะรู้อะไรเด็กจะต้องวิเคราะห์เรื่องนี้เด็กจะต้องวิเคราะห์ภาษาแล้วนำสิ่งที่วิเคราะห์เรื่องภาษานี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตแค่นี้ เรื่องนี้ดูดีๆนะคะเราไม่ได้ฝึกทักษะนะเป็นหลักการใช้ภาษาแต่เราจะให้เขารู้เข้าใจแล้วก็ทำไมคะสุดท้ายนำไปใช้แค่นี้เองของบลูม มีอยู่ทั้งหมด วิเคราะห์เอ่ออะไรคะไม่ไม่ใช่วิเคราะห์รู้ <coughs> จำเข้าใจนำไปใช้วิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่า เราไม่ได้เอาไปทั้งหมดเราไม่ได้เอาไปทั้งหมดมสามเราบอกว่าเรื่องนี้เฉพาะเรื่องนี้ระดับของภาษานี้เราจะจัดการเรียนการสอนแล้วเด็กจะได้วิเคราะห์ภาษาได้เมื่อวิเคราะห์ภาษาได้เด็กจะสามารถ เข้าใจได้ว่าภาษามันมีความเป็นมาอย่างไรมันมีรายละเอียดอย่างไรและเมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วเด็กก็เอาไปใช้ได้เอาไปใช้ทำอะไรคะไปใช้ในชีวิตใช้อะไรภาษาไปใช้ทำอะไรคะไปต้มยำไปแกงหรือเปล่าเปล่าเอาไปใช้สื่อสารไม่สื่อไม่ส่งก็รับถูกไหมคะเอาไปส่งสารเอาไปเขียนนะฮะเอาไปพูดหรือเอาไปรับสารก็คือเวลาฟังเข้ามาจะได้รู้จะได้เข้าใจถูกไหมคะนี่คือนี่คือผลลัพธ์ที่ครูเน้นตรงนี้เพราะว่าพวกเรานั้นหลงลืมไปว่าเราไม่ได้ไปฝึกทักษะอะไรแต่เราต้องการให้เขาวิเคราะห์นะแล้วเขาก็จะต้องไปประยุกต์ใช้การไปประยุกต์ใช้คือนำไปใช้ด้วยถูกต้องนะคะเดี๋ยวมันจะส่งผลไปตรงการวัดและประเมินผลอ่ะตอนนี้ต่อไปสาระในเรื่องของระดับของภาษาที่เราแยกออกมานะคะเราแยกออกมาว่าเราดูแล้วว่ามันมีเนื้อหาอะไรบ้างระดับของภาษาซึ่งในเอกสารการสอนหรือในหนังสือเอ่อเป็นแบบเรียนหรือในหนังสือแนะแนวทางการเรียนการสอนก็จะมีการแตกแยกย่อยออกมาเยอะแยะว่าเนื้อหาจะประกอบไปด้วยเรื่องของอะไรบ้างคำว่าระดับของภาษาภาษาทางการไม่เป็นทางการกึ่งทางการกึ่งแบบแผนภาษาปากภาษาลำลองภาษาอะไรต่างๆก็จะมีแล้วแต่ว่าเราจะจัดแบบไหนจะจัดตามโครงสร้างอะไรแบบไหนแล้วก็ในเรื่องที่สองคือเอ่อที่เราจะต้องจัดการให้ให้เด็กเข้าเป็นก็คือการวิเคราะห์ระดับของภาษาว่าเด็กวิเคราะห์เป็นไหมเด็กวิเคราะห์ระดับภาษาออกมาได้ไหมว่าเอ่อภาษาเหล่านี้มันถูกต้องตามไวยากรณ์ไหมภาษานี้ใช้เป็นยังไงแล้วก็เอาเวลาไปพูดนั้นถูกต้องตามระดับเพราะเวลาเอาไปใช้ไงขั้นนำไปใช้นะคะอันนี้ก็เป็นสาระรายละเอียดในสาระเรื่องระดับของการใช้ภาษาระดับของภาษาที่เราจะจัดการเรียนรู้อย่าลืมนะคะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของพุทธิพิสัยเยอะกว่าทักษะพิสัยแต่ว่าเราทักษะพิสัยจะไม่มีเลยก็ไม่ได้เพราะเราจะให้เขาวิเคราะห์เพราะฉะนั้นถ้าเขาวิเคราะห์ได้คล่องคล่องวิเคราะห์ได้เก่งๆมันก็จะเกิดความการเรียนรู้และเข้าใจแล้วเขาก็เอานำไปใช้ได้เพราะฉะนั้นในสาระนี้ในเรื่องของระดับของภาษานี้ คุณครูคะ รูปแบบที่เราจะจัดการเรียนการสอนเห็นไหมรูปแบบที่เราจะจัดการเรียนการสอนมันก็จะต้องกระตุ้นในเรื่องความรู้ความเข้าใจต้องไปดูว่าไอ้ความรู้ถ้า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเด็กรู้ ถามแล้วตอบถูกอธิบายได้ตั้งคำถามได้อย่างนั้นรู้ถ้าเข้าใจแปลว่าอะไรเห็นไหมเขาจะมีรายละเอียดว่าพฤติกรรมของความเข้าใจของคนนะคนนี้เขาเราบอกว่าคนนี้เขาเข้าใจเข้าใจยังไงอ่ะเขาเขาทำอะไรได้ล่ะอย่างนี้เราจะต้องมองเห็นเราจะต้องออกแบบออกมาว่าถ้าเข้าใจก็แปลว่าหนูอธิบายครูได้ไหมหนูบอกครูได้ไหมหนูเขียนให้ครูดูได้ไหมอย่างนี้แปลว่าเขาเข้าใจถูกไหมคะนะถ้าจำได้คือเห็นปุ๊บตอบปั๊บเห็นปุ๊บตอบปั๊บก็คือตอบคำถามใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ออกแบบตรงนี้มันจะโยงไปสู่เรื่องการวัดและประเมินผลนะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบตรงนี้ก็ไปดูว่าเราจะรูปแบบที่เน้นพุทธิพิสัยก่อนเพราะว่าไปเป็นองค์ความรู้จากนั้นปุ๊บก็อาจจะมีในเรื่องของรูปแบบที่เรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติก็ได้เพราะว่ามีการวิเคราะห์เพราะต้องวิเคราะห์ว่าในเรื่องของระดับนี้เหมาะไหมระดับนี้เป็นอย่างไรใช้เหมาะหรือไม่เหมาะอะไรอย่างไรนะคะในเรื่องรูปแบบ บทสรุปในเรื่องนี้เห็นไหมว่าไม่ได้ยากแต่บางทีเราหลงลืมอะไรไปเล็กน้อยนั่นก็แปลว่าเราจะสอนเรื่องระดับของภาษาระดับแปลว่าต้องนึกเลยถ้าบอกระดับปุ๊บหนึ่ง สอง สามก็แปลว่ามันจะแบ่งออกเป็นภาษาที่ใช้แบบนี้เวลานี้กับคนนี้ใช้แบบนี้เวลานี้กับคนนี้มันก็คือจะมีชั้นมีเชิงในเรื่องของการที่จะใช้ถูกไหมคะแล้วก็มันก็จะมีคำเฉพาะเฉพาะเฉพาะของเขาเพราะฉะนั้นเด็กจะใช้คำเฉพาะเฉพาะต่างๆให้ถูกกาละถูกเทศะถูกกับบุคคลเด็กก็จะต้องรู้และเข้าใจในแต่ละระดับแต่ละคำนะคะแล้วเมื่อรู้และเข้าใจแล้วจะเอาไปใช้ได้มันต้องคล่องมันต้องมันต้องอะไรเรียกว่าคล่องแล้วอะรู้แล้วล่ะว่าเออคำนี้ต้องใช้อย่างนี้นั่นก็แปลว่าเขาวิเคราะห์ได้เขาเขาแยกแยะได้เขาเห็นปุ๊บเขาบอกได้เขาก็เอาไปใช้ได้ถูกต้องนะคะก็มีตัวอย่างในการที่จะเอาไปใช้ตัวอย่างในการที่จะเห็นรูปแบบของว่าถ้าเป็นระดับนี้เอาไปใช้กับคนนี้เช่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็จะต้องให้เห็นตัวอย่างแล้วก็ให้เขาฝึกทำดูตรงนี้เพราะฉะนั้นในบทสรุปที่ครูจะสรุปต่อไปนี้ก็คือหนึ่งคุณครูทำไหมคะคุณครูก็ดูซิเขาต้องการอะไรคะหลักสูตรนะต้องการอะไรผลลัพธ์ที่เราตั้งขึ้นมาเราดึงออกมาจากหลักสูตรเรื่องเดียวเนี่ยเรื่องระดับของภาษาเนี่ยเราต้องการอะไรเด็กวิเคราะห์ได้แล้วก็เด็กสามารถวิเคราะห์ได้มีความคล่องแคล่ววิเคราะห์แล้วแล้วก็บอกได้ด้วยอธิบายได้ด้วยถูกไหมฮะต่อไปก็คือในเรื่องของเอ่อเวลาเราจัดดีหรือยังพอเวลาเราจัดดีแล้วนี้เราเป็นเราจะเดินตามจุดมุ่งหมายนี้เนื้อหาเรารู้หรือยังเนื้อหาคือความรู้ที่เกี่ยวข้องหรือความรู้พื้นฐานเราเข้าใจนะเนื้อหาอย่างนี้ต้องมีรายละเอียดว่าจะต้องสอนอะไรที่มาที่ไปอย่างไรนะคะเอ่อเนื้อหาอันไหนควรจะขึ้นต้นเอาจากง่ายไปยากอะไรต่างๆจากนั้นแล้วเนี่ย แรงจูงใจหนูจะหนูจะจูงตั้งแต่แรกหรือหนูจะมาจูงตอนไหนก็แล้วแต่แต่ว่าอะไรก็ตามถ้าเป็นแรงจูงใจเนี่ยมันควรจะ จูงตั้งแต่แรกเพื่อที่จะเดินต่อไปด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ได้รับความรู้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นจูงใจก็ลองดูกิจกรรมลองดูหาอะไรดูว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนที่ทำให้เขารู้สึกกระตุกกระตุ้นเร้าใจยั่วใจทำให้เขารู้สึกหลั่นล้าอยากเรียนอยากจะเอ่อเข้าไปถึงเรื่องที่เราจะสอนเรื่องระดับของภาษาคือดูว่าหลักภาษาเด็กไม่อยากเรียนแต่ถ้าเราจัดกิจกรรมและเรากระตุ้นเราแรงจูงใจดีๆเนี่ยเด็กจะสนุกอย่างครูนะครูยอมรับเลยครูชอบสอนและครูชอบเรียนเรื่องหลักภาษามากกว่าอย่างอื่นเลยเพราะสนุกเพราะเรียนแล้วเข้าใจแล้วสนุกมากเลยนะมันแตกแยกย่อยอะไรไปเยอะแยะมากมายนะคะแล้วจากนั้นเราก็เลือกรูปแบบให้ดีว่ารูปแบบไหนที่จะวัดความรู้ความจำการนำไปใช้รูปแบบไหนที่เราเราจะฝึกหรือเราจะวัดในเรื่องของการวิเคราะห์ถูกไหมคะว่าเขาวิเคราะห์ได้ถูกต้องหรือไม่ เครื่องมือวัดก็เช่นเดียวกันมันจะสอดคล้องกันกับจุดประสงค์ว่าเครื่องมือเราจะต้องแยกออกไปว่าวัดตรงนี้ก็คือวัดความรู้ความจำความเข้าใจนะอันนี้วัดเรื่องเกี่ยวกับทักษะปฏิบัติเรื่องการวิเคราะห์นะหรือการนำไปใช้นะนะคะแล้วสุดท้ายก็คือในเรื่องของวิธีวัดเมื่อให้เขาวัดให้เขาวิเคราะห์ก็ต้องมีแบบวัดที่ต้องวิเคราะห์จริงหรือว่าถ้าอยากจะถามความรู้ความจำก็ขอข้องอผิดถูกอะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้สุดท้ายก็คือบอกแล้วว่า ทำอะไรทำอะไรทำอะไรก็จำเป็นจะต้อง โน้มน้าวให้เขา อยากเรียนเสริมพลังบวกนะคะเสริมพลังบวกให้เขาว่าเห็นไหมว่าระดับภาษาง่ายนิดเดียวไม่ยากเลยแล้วเราก็เรียนแล้วเอาไปใช้ได้จริงเสน่ห์เกิดขึ้นกับตัวของผู้เรียนแล้วก็ผู้ที่ใช้ภาษาเป็นนะคะครูก็ขอฝากไว้ว่าอะไรที่หลงลืมไปครูก็ช่วยมาสะกิดสะเกาเพื่อนครูนะคะสำหรับวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์บ้างล่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามมาโดยตลอดขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education